วันนี้ผมจะมาพูดถึง ลำโพง Marshall นะครับ ยี่ห้อนี้เท่านั้นนะครับ ที่เป็นแบบพกพามีแบตในตัวนะครับ ซึ่งหลักๆลำโพง Marshall ที่มีแบตในตัวนะครับ ที่ไม่ได้เสียบปลั๊ก แบบว่าตั้งอยู่กับที่นะครับ มีแบตสามารถหิ้วไปไหนมาไหนได้ ฟังได้ยาวนาน ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ซึ่ง หลักๆของ Marshall เนี่ยรู้สึกเท่าเท่าที่เห็นนะครับ จะมีอยู่สี่ตัวนะครับ คือ Emberton นะครับ ซึ่งราคาอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็มีตัว Stockwell ทู เนี่ยครับ ก็ราคาประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท แล้วก็อีกตัวนึงก็คือ Kibble ทู นะครับ ซึ่งก็ราคาประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ ซึ่งแต่ละตัวก็ ขนาดเป็นขนาดเล็กนะครับ เป็นขนาดเล็กซึ่ง วัตต์เนี่ยจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ วัตต์กับ สามสิบ กว่าวัตต์นะครับสำหรับตัว Kibble ทู นะครับ ส่วนตัว Tubton เนี่ยจะเป็นตัวที่พี่ใหญ่สุดเลยนะครับ ตัวกำลังวัตต์จะโดดขึ้นมาเลยครับ เป็น แปดสิบ วัตต์นะครับ ซึ่ง ตัว Emberton กับ Stockwell เนี่ยในความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับ ผมฟังมาผมรู้สึกว่าตัว Stockwell มันแน่นกว่านะครับ แล้วก็ ชอบ ในการหิ้วของมันนะครับ พกพา แต่ว่าตัว Emberton มันจะสะดวกกว่าเล็กกว่า แล้วก็มีการกันน้ำที่ดีกว่านะครับ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น พี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ แต่ตัวนี้น่าจะเป็นระดับ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ ส่วน ตัวอีกตัวนึงก็คือตัว Kibble ทู นะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่านี้นะครับ ซึ่งกำลังขับก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่แน่นกว่านะครับ แต่พอดีผมช่วงนั้นที่จะซื้อพอดีผมเห็นตัวเนี้ย ชอบในในการหิ้วของมันมากกว่านะครับ ก็เลยซื้อมานะครับ ส่วนไอ้ตัวนั้นคือผมเคยฟังมาละ คุณภาพเบสก็จะแน่นกว่าตัวนี้อีกนะครับ และพอสุดท้ายแล้วฟังไปฟังมา มาเจอตัวนี้เข้าไปครับ Tubton ซึ่งกำลังขับ แปดสิบ วัตต์สาม เอ่อกำลังขับ แปดสิบ วัตต์นะครับ โทษทีนะครับ แล้วก็ ตัวลำโพงเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็ ข้อดีของมันคือมันเป็นแบตในตัว สามารถฟังได้ยาวนานถึง ยี่สิบ ชั่วโมง ซึ่งผมก็เทสมาแล้วครับ ก็ฟังได้จริงนะครับ ยี่สิบ ชั่วโมง รู้สึกเท่าที่ฟังมาตอนนั้นผมฟังประมาณน่าจะเกือบเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมง แบตยังเหลืออยู่ สาม ขีดแดงเลยนะครับ แต่ยังไม่เคยฟังจนแบตหมดนะครับ แล้วก็เรื่องความแน่นของเสียงเนี่ย เรียกว่าฟ้ากับเหวเลยครับ เมื่อเทียบกันนะครับ ไอตัว ยี่สิบ วัตต์ที่ฟังมาทั้งหมดเลยครับ แล้วมาเจอตัวนี้นี่เรียกว่าสุดครับ เบสแน่นมาก ถ้าเราตั้ง ตัวเบสสักประมาณสักเบอร์หกเบอร์เจ็ดนี่ผมว่าแน่นและตึ๊บมากเลยครับ เมื่อเทียบกับพวกเครื่องเสียงแอมป์ขยายใหญ่ๆครับ ตามบ้านเลยนะครับ แล้วก็ตัว ตัวเสียงเสียงเสียงแหลมมันเนี่ยไม่ได้แหลม ไม่ได้แหลมเปี้ยแหลมใสกิ๊กแบบว่าบาดหูนะครับ แหลมกลางๆถือว่าใช้ได้เลย ในความรู้สึกผมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ถามว่าเวลาเราอยากจะซื้อเครื่องเสียง Marshall นะครับสักตัวหนึ่งแน่นอนครับเราไม่สามารถที่จะซื้อหลายๆตัวได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ยังไงนะครับถ้าเกิด ใช้พกพาเดินทางสะดวกหิ้วไปไหนมาไหนผมว่าตัวเนี้ยผมว่า work ในความรู้สึกผมนะ ยี่ห้อ Marshall นะครับอ่าแล้วก็ถ้าเกิด เอ่อเคลื่อนย้ายแบบว่ามีรถ ใช้หิ้วไปในรถเดินทางในสถานที่ที่ เอ่อลำโพงเนี่ย สามารถใส่รถไปได้นะครับไม่ได้หิ้วแบกหรืออะไรเงี้ยในความรู้สึกผมว่าตัวเนี้ย work นี่ผมปกติตัวนี้ผมจะใช้ฟังในบ้านเป็นหลักนะครับ ก็จะหิ้วแค่ภายในบ้าน พอมีตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยผมแทบไม่ได้ใช้เลยครับยกเว้นไปข้างนอกเท่านั้นที่ไปเดินทางอะไรที่หิ้วสะดวกแค่นั้นเอง เพราะว่าตัวนี้คุณภาพเสียงมันดีกว่าเยอะและแน่นกว่ามาก ก็อยู่ที่การตัดสินใจนะครับเป็นทางเลือกเป็น guideline นะครับว่าเวลาเราซื้อลำโพงสักตัวหนึ่งการใช้งานแบบไหน นะครับจะซื้อตัวเล็กตัวใหญ่คิดว่าเราชอบฟังแบบไหน ในความรู้สึกส่วนตัวนะครับผมก็เลยอยากมาแนะนำเพื่อนๆว่าจริงๆอ่ะ ใจเราก็ไม่อยากมีลำโพงเยอะแล้วนะครับเพราะทีแรกเริ่มต้นนะผมก็ ฟังแบบพกพาแน่นอนเมื่อพกพาเล็กๆน้อยๆเสียงเบสย่อมไม่ย่อมไม่แน่นแน่นอนนะครับเพราะมันมีขนาดเล็ก เมื่อเป็นโครงตู้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ย่อมมีความแน่นกว่าแต่แน่นอนเมื่อเป็นโครงตู้มันก็ยิ่งตู้ใหญ่ก็ย่อมแน่นขึ้นแต่ถ้าเกิดเราเน้นพกพาก็ลองดูแล้วกันซึ่ง เออลำโพงสไตล์เนี่ย มันก็มีหลายตัวนะครับซึ่ง ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันแต่นี่ผมพูดเจาะจงเฉพาะยี่ห้อ Marshall เท่านั้นนะครับ ในรุ่นที่สามารถมีแบตในตัวพกพาได้ สามารถเล่นได้ ยี่สิบ ชั่วโมง นะครับแล้วก็เป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ด้วยซึ่งเป็นรุ่นใหม่ค่อนข้างเชื่อมต่อได้ดีและเร็วเสถียรนะครับ ก็ ฝากไว้แล้วกันนะครับอยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกนะครับว่าการซื้อลำโพงสักตัวควรซื้อลักษณะไหนดีนะครับ อยากเสียน้อยก็ได้คุณภาพเสียงที่มันเล็กหน่อยนะครับถ้าเกิดมีงบมากสามารถจ่ายได้ผมแนะนำว่าซื้อตัวที่มันใหญ่ วัตต์เยอะ ทีเดียวจบครับไม่ต้องเสียเงินซ้ำซ้อนแต่ถ้าเกิดเราอยากได้แบบพกพาด้วยก็ แล้วแต่ครับซึ่งทีนี้ผมก็อยากได้พกพาด้วยแหละก็เคยซื้อตัวย่อมขนาดนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ใช้ฟังในบ้านหนึ่งตัวนะครับซึ่งจริงในบ้านก็มีเครื่องเสียงอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้มันสามารถหิ้วไปได้บางทีล้างรถก็หิ้วไป บางทีไปสวนก็หิ้วไปนะครับโอเคครับ ฝากไว้แล้วกันนะครับไปเป็นไกด์ไลน์ในการตัดสินใจเลือกซื้อนะครับขอบคุณครับ